ภายในเกมนะครับจะมีโหมด Elite มาให้เราเล่น โหมดนี้เราสามารถเล่นกับเพื่อนนะครับ หรือว่าเชิญผู้เล่นอื่นเข้ามาช่วยได้นะครับ วิธีการ add เพื่อนเนี่ยให้เรามาที่คำว่าเพื่อนนะครับที่อยู่ทางขวา จากนั้นมาคำว่าเพิ่มเพื่อน ใส่ข้างบนนะครับเป็นชื่อเพื่อน แล้วกดค้นหานะครับที่เป็นแว่นขยาย ถ้าค้นหาแล้วไม่เจอเนี่ยให้เราออกเกมเข้าใหม่นะครับ หรือให้เพื่อนเปลี่ยนชื่อนะครับ จากนั้นกดเพิ่ม แล้วก็รอเพื่อนรับนะครับ วิธีการเปลี่ยนชื่อเนี่ยให้เรากดที่โปรไฟล์นะครับนี่มันจะมีดินสอกับกระดาษอยู่ตรงนี้นะครับ ครั้งแรกจะเปลี่ยนฟรีนะครับ ครั้งทั่วไปเนี่ยใช้หนึ่งร้อยเพชร แล้วก็ข้างล่างคำว่าแลกเปลี่ยนนะครับ ตรงช่องที่เป็นภาษาจีนอันเนี้ยเราใส่โค้ดนะครับ ผมจะใส่ให้ดูโค้ดหนึ่ง โค้ดที่เหลือเนี่ยไปดูได้ที่คอมเมนต์นะครับ โอเค จากนั้นเรากดคำเชิญ แล้วก็มาคำว่าเพื่อนนะครับ กดคำเชิญ พอเรากดส่งคำเชิญไปใช่ไหม ทางด้านขวานะครับเห็นไหม มันจะมีคำว่าคำเชิญดันเจียนนะครับ ให้เพื่อนกดตรงนี้แล้วกดได้รับ จากนั้นกดเริ่มเกมนะครับ ก็จะเล่นด้วยกันแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น damage นะครับว่าเราหรือว่าเพื่อนเนี่ยทำ damage ได้เท่าไหร่ ตัวเกมก็จะเป็นเหมือนกับระบบ dungeon ปกตินะครับ คือเมื่อเราตีมอนนะครับ ตีซอมบี้จนถึง อี เอ็กซ์ พี ครบหลอดเนี่ย ก็จะมี skill มาให้เราเลือกนะครับ เราก็สามารถเลือกด่านได้นะครับ คือด่านที่เราผ่านในโหมดทั่วไปนั่นแหละนะครับ อันนี้ผมยังไม่ผ่านก็ต้องไปเล่นในโหมดทั่วไปก่อน แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า